แม่บรรยากาศร่มรื่นดีจริงๆเลยค่ะเจนจิอยู่ที่คาเฟ่ที่ชื่อว่าธรรมชาติโอชานะคะอยู่แถวตลิ่งชันค่ะซอยวัดศรีประวัตินะคะ search Google ได้เลยหรือว่าเดี๋ยวเจนจิจะปักหมุดไว้ให้นะคะ มีเรื่องเล่าดีๆมาเล่าสู่กันฟังเช่นเคยจากคลิปที่แล้วที่เล่ากันไว้ในเรื่องของวิญญาณแท้วิญญาณเทียมวิญญาณศักดิ์สิทธิ์วันนี้เรามาต่อกันเลยค่ะพระพุทธเจ้าท่านสอนให้ทุกคนมีความพอดีพอดีเป็นกลางๆเกินไปก็ไม่ดีน้อยไปก็ไม่เหมาะใช้ชีวิตแบบพอดีพอดีมันก็จะดีพอค่ะ คนที่เข้าใจผิดมักจะชอบทำความชั่วเยอะๆจิตใจก็ไม่ผ่องใสวิญญาณเทียมก็เกิดขึ้นในตัวสิเพราะคนที่ไม่ให้ความสำคัญกับเกมกลกรรมจำได้ไหมเจนจิเล่าไว้คลิปก่อนหน้านี้ อาจจะหลายๆคลิปผ่านมาแล้วนะคะสามารถย้อนไปดูได้ที่มีอะไรที่มีกฎแห่งกรรมเกณฑ์แห่งเวรกติกาแห่งเทพและระเบียบวินัยทางวิญญาณนั่นเองนะคะรวมไปถึงถ้าไม่ทำกลไกกรรมที่มีวิบากกรรมพรหมลิขิตบุพเพสันนิวาสบุพกรรมและกงเกวียนกรรมเกวียนกรรมเก่าเกี่ยวกันให้สอดคล้องกับชีวิตของตัวเองมันก็เลยใช้วิญญาณเทียมแทบทั้งชีวิตกันไปนั่นสิแต่ถ้าอยากจะมีชีวิตที่ปลอดภัยและดีขึ้นไปเรื่อยๆคนคนนั้นต้องพยายามปรับวิญญาณเทียมให้เป็นวิญญาณแท้ และปรับวิญญาณแท้จนกลายเป็นวิญญาณศักดิ์สิทธิ์เราก็จะใช้ชีวิตอย่างเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าปลอดภัยในชีวิต ปลอดภัยในโรคภัยไข้เจ็บต่างๆรวมไปถึงปลอดภัยจากพยันตรายใดๆด้วยนะและก็จะยิ่งมีทรัพย์สินเงินทองเลยคนส่วนใหญ่อะชอบที่จะเข้าใจผิดว่าฉันต้องการความศักดิ์สิทธิ์เพื่อมาแก้ปัญหาชีวิตโดยการไปแสวงหานอกตัวเช่นไปแสวงหาอะไรแสวงหาสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แสวงหาคนศักดิ์สิทธิ์หรือแสวงหาของศักดิ์สิทธิ์แต่จริงๆแล้วเนี่ยตัวเรานี่แหละที่มันศักดิ์สิทธิ์ที่สุดเลยเราสามารถเข้าถึงพลังศักดิ์สิทธิ์ของตัวเราได้ด้วยการนำเอาความรู้ที่เรียกว่าวิชาจำได้ไหมคะที่เจนจิเคยเล่าไว้เหมือนกันสะกดว่าวอแหวนสระอะชอช้างสองตัวตามด้วยสระอาค่ะ วิชาตัวนี้นำใส่เข้าไปเป็นความรู้สึกของเราในแบบที่ถูกต้องอย่างถ่องแท้เช่นพูดจาหรือปฏิบัติกันด้วยความจริงใจกับคนที่มาเกี่ยวข้องกับเราในทิศทั้ง6จำได้ไหมทิศทั้ง6มีอะไรบ้าง ถ้าจำไม่ได้สามารถไปค้นหาใน Google ได้เลยนะคะหรือ มีพรหมลิขิตร่วมกันมา ก็ให้ดีต่อกันด้วยความจริงใจพลังศักดิ์สิทธิ์นั้นๆก็จะเกิดขึ้นมาโดยพรหมลิขิตมาหนุนนำตัวเราก็จะเกิดความศักดิ์สิทธิ์ทีนี้ก็ไม่ต้องวิ่งไปหาของศักดิ์สิทธิ์คนศักดิ์สิทธิ์สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนแล้วเพราะว่ามันอยู่ในตัวเรานี่แหละเพียงแต่ทำให้ถูกวิธีปฏิบัติให้ถูกต้องความรุ่งเรืองรออยู่ข้างหน้าแน่นอน เป็นยังไงกันบ้างคะฟังทันกันไหมอย่างที่บอกฟังไม่ทันให้ฟังซ้ำๆค่ะเรื่องพวกนี้ไม่ใช่เรื่องเหลวไหลแน่นอน เพียงคุณอย่าปิดใจที่จะรับรู้แล้วคุณก็จะรู้ค่ะ เป็นไงคะบรรยากาศที่วันนี้พามาเที่ยวเจนจิอยากจะบอกว่าลมอ่อนๆลมพัดมาสบายๆเดี๋ยวอีกสักพักนึงเจนจิก็จะไปจิบกาแฟเบาๆชื่นชมบรรยากาศสบายๆอย่าลืมนะคะติดตามในทุกๆคลิปกดไลค์กดแชร์กดติดตาม รายการธรรมะยุคดิจิตอล by เจนจิเจนจิแล้วคุณจะรู้ ในสิ่งที่คุณอยากจะรู้ค่ะพบกันใหม่ในครั้งถัดไปนะคะ